ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมามีประชาชนผู้เสียหายจากการร่วมลงทุนซื้อขายสินค้าออนไลน์กับบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ปลงทะเบียนที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อรับคิวแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกลางกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบก.ปคบ.อย่างหนาแน่นค่ะ คุณผู้ชมคะคดีนี้เปิดรับแจ้งความมาตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมนะคะถ้าดูยอดคนที่เข้าแจ้งความจนถึง 19 ตุลาคมพบว่ายอดเข้าแจ้งความกับตำรวจทั่วประเทศสะสมอยู่ที่ 4,583 คนคิดเป็นมูลค่าความเสียหายรวม 1,357 ล้านบาทค่ะ วันนี้ค่ะยังคาดการณ์ว่าผู้เสียหายจะยังคงเข้าแจ้งความเพิ่มเติมอีกหลายร้อยคนซึ่งอาจจะทำให้ยอดผู้เสียหายสะสมถึง 5,000 คน ขณะเดียวกันนายกันทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชได้ประสานงานกับกลุ่มผู้เสียหายที่ต้องการจะฟ้องร้องกับคดีทางแพ่งกับบริษัท The iCON GROUP เข้าปรึกษากับทนายความที่สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ถนนพหลโยธินย่านบางเขนในช่วงเวลา 15 นาฬิกานี้